สวัสดีค่ะวันนี้แอมจะพาเพื่อนๆมาเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ จะเพาะไว้ทานเองหรือว่า จะเอาไว้ขายก็ได้เหมือนกันนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันมีรอบเก็บแค่7วันแค่นั้นเองนะคะ เพาะแค่7วันก็เก็บขายหรือว่าเก็บรับประทานได้เลยนะคะ ซึ่งในสวนของแอมเองนอกจากจะปลูกผักสลัดอย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนี้นะคะ บางทีผักสลัดมันก็โตไม่ทันนะคะ ก็จะต้องมี ตัวอื่นๆเพื่อที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันไปนะคะ ของแอมเองนอกจากจะปลูกผักสลัดแล้วก็จะมี ผักบุ้งแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวันนี่แหละนะคะ ที่ทำเสริมกันไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็จะมี อันนี้นะคะ เป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ ถ้าอยากให้งอกเร็วก็แช่น้ำอุ่นไว้สักอย่างน้อยๆก็สัก2ชั่วโมงนะคะ อัตราการงอกก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ บัวรดน้ำนะคะถาดเพาะที่เราจะใช้เป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่ใช้ถาดทึบนะคะ เนี่ยเหมือนกันเลยกับที่เราเพาะผักบุ้งนะคะ ก็จะเป็นถาด ที่มี น้ำสามารถไหลผ่านได้แบบนี้นะคะ เป็นถาดเพาะ ค่ะ วิธีการก็ง่ายง่ายเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือเราจะ โรยขุยมะพร้าวลงไป นะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยเมล็ดทานตะวันนะคะ ทีนี้เราก็ โรยลงไปเลยค่ะ เหมือนที่เราโรยผักบุ้งเลยนะคะ ไม่ต้องให้หนามาก ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ เพราะว่าเวลาเขางอกเขาก็จะต้นเล็กมันเบียดกันเกินไปนะคะ เราก็กะเอาแบบพอดีพอดีนะคะ เนี่ยแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใช้ขุยมะพร้าวโรยทับอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ น้ำชุ่มเลย ชั้นบนสุดเราก็ใช้ถาดทับอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ หรือหาอะไรที่มันเรียบๆหน่อยมาวางทับแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้มันง่ายดีนะคะ ทับแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ยกไปไว้ในที่ร่มในบ้านตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้กล่องโฟมที่เราปลูกสลัดนี่เลยค่ะ ครอบไว้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ผ่านไป3วันทีนี้เรามาเปิดดูกันค่ะ นี่ เนี่ย น้องเริ่มดันถาดขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ นี่3วันก็จะงอกประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ นะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไปวางไว้ที่ร่มนะคะ นี่ขุยมะพร้าวก่อนไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนี่ย ก็ยังชื้นอยู่ยังใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ยเราก็ จะนำไปวางไว้ที่ร่มค่ะเห็นไหม จริงๆแล้วมันสามารถโรยได้หนากว่านี้นะคะ กิโลหนึ่งน่าจะได้สัก6-7ถาดได้นะคะ แต่ว่าขอให้ มันบางไปหน่อยนะเพื่อนๆ จะให้หนากว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปวางไว้ในที่ร่มเพื่อที่ให้น้องเขายืดนะคะ และ วางไว้ในที่ร่มที่ ไม่ต้องสว่างมากนะคะ แล้วก็ วางไว้สักประมาณอายุ 5-7 วันเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บได้แล้วนะคะ ผ่านไป 6 วันต้นอ่อนทานตะวันก็จะพร้อมรับประทานได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำมารับประทานหรือจะเอาไปขายนะคะ เราก็เอามาวางผึ่งแดดในช่วงเช้าสักครึ่งวันก็จะได้ใบสีเขียวแบบนี้เลย